สวัสดีค่ะพี่น้อง เด้อค่ะพี่น้องอ้อยที่มันแตกแหนงแตกหยางออกจังสิค่ะพี่น้องเนี่ยที่มันแตกแหนงแตกนอออกข้างขางลำจังสิเนาะค่ะเนาะ คืออ้อยเนี่ยเขาแก่หลายแล้วค่ะเขาก็เลยแตกข้างแต่ว่าเฮาสิมาหาผลประโยชน์จากไอ้แหนงตรงนี้เนาะค่ะเนาะว่าเฮาสิเอาไปช่ำแล้วมันสิเกิดบ่ค่ะโดยที่เฮาจะบ่ตัดทอน เป็นท่อนเป็นท่อนจังสิค่ะพี่น้องโดยที่เฮาจะบ่ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนจังสิเนาะเฮาสิเอาตั้งแต่อันตัวเนี่ย ของเขาเลยนะรีเอาอะค่ะเอามีด ฟันลงเอาแต่ส่วนนี้ของเขาไปช่ำเนาะค่ะเนาะ ว่ามันจะเกิดบ่เนาะค่ะพี่น้องมาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ เสียดายเด้อค่ะ นี่ก็คือมันแบบมันออกมาแบบเนี้ย ว่าเราจะเอาไปปลูกโดยที่ไม่ตัดลำเขาไปด้วยนี่ได้ไหม เขาก็จะมาสับด้วยค่ะพี่น้อง เนี่ยลงลางละ มีดก็บ่มีดก็เป็นมีดบางใช่ไหมเนาะ พี่น้องลักษณะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ลางอันก็มีหากน้อยขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ เนี่ย อันก็มีหากน้อยเฮาสิลองเอาไปช่ำใส่ถังไว้เนาะค่ะเนาะช่ำไว้ใส่ถังเบิ่งว่าหากเขาสิแตกทางขึ้นมาบ่เฮาค่อยสิเอาไปช่ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ เห็นบ่หากน้อยๆก็มีแล้วค่ะ เฮาก็บ่ต้องให้มันเสียประโยชน์ค่ะประมาณทำนี่เห็นบ่ ค่ะพี่น้องเสียดายเนาะค่ะเนาะเฮาลองเอาไปว่าเขาสิไปขยายพันธุ์ดอได้อีกบ่เนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะติดตามเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องเมื่อเฮาได้ตัดมาแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาช่ำใส่น้ำตัดขวดเครื่องจะเครื่องขวดเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาลงช่ำใส่น้ำไว้จัก เบิ่งว่า 2-3 คืนเขาสิมีหากทางออกมาบ่เนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัดใบออกจักน้อยเพื่อให้เขาลดอาการระเหยน้ำ ช้ำไว้ดูเนาะค่ะเนาะต้องครับผู้ใดที่ว่าอ้อยโอ้ยมันขึ้นแหนงหลายเด้เนาะอีหยังจังสิเฮาหาประโยชน์บ่ได้ลางเทื่อกะ เฮาต้องเสียเป็นต้นนะคะเฮาลองลีเอาตาตาเอาตะลูกเขาจังสิลองมาช้ำน้ำเบิ่ง ว่าเขาสิแตกบ่เห็นบ่นี่ถ้าถิ่มไม่โดนก็จะเริ่มมีหากอันนี้ยังบ่ทันได้จักคืนแล้วก็เด้อหัวกระตังนี่เฮามาเบิ่งอีกค่ะว่า2 คืนผ่านไปสิมีหากออกบ่เนาะค่ะเนาะ ที่ฉันอาจจะเทน้ำออกจักหน่อยนึงให้มันอยู่ประมาณซ้ำนี่ นี่เทน้ำก่อน จ้ะ บ่ต้องให้น้ำ บ่ต้องแช่หลาย พอจุๆ ค่ะพี่น้อง พอจุๆ พอให้เขาอยากทางฮากลงไปหาน้ำหั้นนะ นี่ค่ะ ติดตามเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอามาชำใส่ขวดจั่งซี้ไว้นะคะพี่น้อง อันนี้ 3 คืนเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งฮากของเขาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ฮากขาวจานผ่าน แล้วเฮาก็สิเอาไปลงถุงดำเนาะค่ะเนาะ คิดว่าสิเกิดอยู่ดอก เพราะว่าฮากเขาออกหลายปานนี้ค่ะพี่น้อง บ่ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเฮาจะมาเอากิ่งพันธุ์อันนี้ชำ สิชำไว้มาลงอัน ใส่อันนี้ดำด้วยเนาะค่ะเนาะ อ๋อ คือบ่ออก นี่ค่ะพี่น้อง บาด ฮากออกดีแท้ ค่ะ เสร็จมาลงในถุงเพาะชำไว้เลยนะคะ นี่ฟืด ฮากออกดีแท้วะ ก่อนสิชำเราก็ต้องแหย่ แหย่ให้มันเป็นรูก่อนนะคะ ค่อยสิเอาอันนี้ลง ดินก็ดินนั้นธรรมดาแหละค่ะ ฉันบ่ได้ไปซื้อดินดอก ดินอยู่บ้านเฮาเนี่ย ยัดลงเลย ออกดีคักค่ะพี่น้อง ออกวันสุอันเอาเลยออกค่ะ อันนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ คิดว่าสิติดอยู่ค่ะ เพราะว่าฮากเขายาว เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เขาปาดมา ค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง สรุปก็คือแบบดังภาพเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เราเอามาลงถุงดำแล้ว 2 อาทิตย์กว่าแล้วค่ะ มันก็แบบนี้ค่ะ ก็คือว่าบ่เหมาะที่จะเอามาทำพันธุ์เนาะค่ะ กิ่งแหนงที่แตกออกมาข้างตา ถ้าเฮาบ่ตัดลำเขามานำน่ะ เฮาลิเอาแต่ตาแหนงก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ บ่คือ บ่คือค่ะพี่น้องค่ะ เฮาบ่ลองก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ไม่เกิดเลยค่ะ ตายแล้วนี่ แม่นเอาไปปลูกไปหยังมันก็สิบ่เกิดละค่ะ ประมาณนี้ก็คือสิรู้ผลแล้วว่า เพราะมัน 2 อาทิตย์กว่าแล้วแหมค่ะ เขาไม่เกิดนะคะ อันผู้ใดเฮ็ดเกิดก็บ่รู้คือกัน หรือมันเป็นนำยาม เพราะว่ายามนี้มันยามฝนเนาะค่ะนะ ยามหึมคักๆ เด้อค่ะเด้อ เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2563 ค่ะพี่น้อง ตาแหนงมาชำ แล้วก็เอาลงถุงดงถุงดำอีหยังจั่งซี้ แล้วก็คือปัญหาคือแบบจั่งซี้ค่ะ ตั้งที่ภาพ เขาตายนะคะ คือสิตายอยู่ดอก ก็บ่ติดแล้วล่ะค่ะ ติดก็คือสิติดแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่ลองบ่รู้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เอามาให้เบิ่งทดลองไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ บาดถ้ามันเวิร์กบ่เวิร์ก เฮาก็เอามาเว้าสู่ฟังแบบนี้ล่ะค่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อที่เบิ่ง ฝากติดตามเกษตรมือทำไร่ธนาธรแหน่เด้อค่ะเด้อ มีหยังดีๆ แบบใด เวิร์กบ่เวิร์กกะสิเอามาบอกแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ แล้วก็สวัสดีค่ะ